สวัสดีครับ ครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับ อยู่สวนทุเรียนของพ่อพุทธา อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้มารับทุเรียนครับที่จองไว้ พี่น้องมาชมสวนหลายครับมื้อนี้ ทุเรียนกำลังออกผลผลิตหลาย พ่อพุทธาเพิ่นอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวเฮาไปหาเพิ่นครับ
เรื่อยๆ บ่ครับ โอ้ มื้อนี้คนมาหลายเนาะ มาแต่ซ้ำใหญ่บ่ครับ เลือกเบิ่งตามอัธยาศัยเด้อครับเด้อ มักหน่วยไหนบอกผม
เป็นจั่งใดครับ ดีใจบ่ผลผลิตออกมาแล้ว
ครับ ดีใจครับ
<laughs>
แต่ว่าก็บ่ทันสมควร บ่ทันเท่าที่ควรนะครับ
ปีนี้เป็นจั่งใดครับกับปีกายนี่
ก็ดีกว่าปีกายนิดนึงครับ
ดีกว่า
แต่ว่าครับ ก็บ่ทันถึงเต็ม บ่ทันเต็ม 80 ยังไงอยู่วาง 50 50
โอ้ ยังคิดว่าผลผลิตเฮาเฮ็ดได้หลายกว่านี้
ครับ ได้หลายกว่านี้อีกเท่าโต
ครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สวนของพ่อพุทธาเด้อครับ อยู่บ้านลุงแสงจันทร์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีครับ หม่องเก่า มันเป็นจั่งใดครับหน่วยนั้น สุกแล้วบ่
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว
ก็ได้ที่นะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้กินนะครับ
อ๋อ
ก็แก่เต็มที่
เอาไปเก็บไว้ซะก่อนบ่
เก็บไว้ซะก่อนครับ
เก็บไว้ซะก่อน เบิ่งจั่งใดครับ ให้มันสุกบ่สุก
เบิ่งขวน เบิ่งปิงครับ ปิงหลุด โอ้ ปิงหลุด ปิงหลุดแล้วเราก็ต้องเช็คเนื้ออีกเทื่อหนึ่ง เจาะ 3 เดือนมาเช็คเบิ่งเนื้ออีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ สรุปแล้วทุเรียนนี่ตั้งแต่เริ่มเป็นดอก
ดอกบานครับ
ดอกบาน
ฮอดอายุเก็บเกี่ยว
จนถึงมื้อเก็บเกี่ยว
ครับ
จักมื้อครับ
120 วันครับ
120 มื้อ
ครับ
คือกินเลยบ่ครับ
ก็
เก็บได้เลย
แก่เต็มที่นะครับ
อ๋อ จักเปอร์เซ็นต์ครับ
90 เปอร์เซ็นต์ครับ
90 เปอร์เซ็นต์เลยวะ
ครับ
ครับ ปีนี้ขายจั่งใดเนี่ยครับ อยู่ในสวนของพ่อพุทธาเฮา
ปีนี้ผมขายไอ้ที่เขามาเอาน่ะก็คือ 130 ครับ แต่ว่าขายให้ลูกค้าเขาก็ 140
อ๋อ
เพราะว่ามันอยากเฮ็ดสัญญาเขาไว้
โอ้ อันนี้คือเหมา
ครับ
เหมาเหรอ
130
เพิ่นมาเฮ็ดสัญญาไว้เฮ็ดโดนแล้วบ่ครับนี่
ครับ เฮ็ดประมาณเดือนครับ
เฮ็ดประมาณเดือนพฤษภา
ครับ คือต้นเดือนพฤษภา
โอ้ คือเหมาไปเลยว่าสวนนี่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ต้องเอาหมดแม่นบ่
เอาหมดครับ
เออ ข้อดีคือหยังครับ งานเหมาจั่งซี้
งานเหมาข้อดีเฮาก็คือเฮาบ่ได้ขายเองนะครับ เฮาบ่ได้ของเกี่ยวหยังทั้งสิ้น
ครับ
ตัดเขาก็เอามือตัดมา เฮาแค่เป็นคนแก่ซอยแค่นั้น ตัดจากซอย
โอ้ เฮาอยากซอยก็ซอย เฮาบ่อยากซอยก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ถ้านั่งคิดเงินอย่างเดียว
ครับ
เออ โลละ 130
ครับ ตาม
คือหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกันเลยครับ
อ๋อ เมื่อกี้นี่เฮาเห็นหน่วยใหญ่ๆ นี่คือเพิ่นเอาไปไสครับนะ เอาไปขายส่งออกบ่หรือจั่งใดครับ
ตัวนี้ผมก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันครับตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นว่า คือว่าไปหลังเพิ่นติดต่อพ่อค้าไปแล้ว
อ๋อ
ไปก็คือถอยรถใส่กันเลย
ไปนี่ก็คือขายต่อได้ เพิ่นบ่ได้เอาไปวางขาย
บ่ได้ไปวางขาย
นี่คือพ่อค้าคนกลางเนาะ
พ่อค้าคนกลางเลย
ราคาบ่ได้เต็มที่
แต่ว่าเฮาขายปริมาณหลาย
แต่ว่าขายปริมาณหลาย
ครับ
บ่ต้องเปลืองค่าแรงเฮา
ครับ
บ่ต้องมานั่งเสียเวลา
บ่ได้ตัดเองง่าย
บ่เสี่ยงกับว่าขายออกบ่ออกเนาะครับเนาะหน่วยน้อยๆ
ครับ ครับ
จังซี่เขาเจ้าก็เอาแม่นบ่ครับ
เอาเบิดครับ
คือราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียว
ปีนี้คิดว่าประเมินด้วยสายตาจักตันครับนี่
คร่าวๆ ประมาณ แบบบ่ตกเลยล่ะครับ ประมาณ 15 ตันนี่ได้ครับ
15 ตันนี่ได้ครับ
เอา โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะ หม่องจองไว้เนาะ พ่อพุทธาเนาะ
ครับ ครับ
เกษตรพารวย
เกษตรเกษตรพารวย อยากจนให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำกิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ลงทุนในพื้นดินมีกำไรเพิ่มพูน ตั้งกลุ่มแล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวมกันมา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควต้า เอาไปเสนอพ่อค้าได้ราคาดีกว่าเดิม มีเงินอย่าหลงเพลินรีบใช้ อยากได้อะไรต้องชั่งใจให้ดี แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ดีๆ ซื้อเครื่องมือทำกิน
120ถึง125
ซ้ำนี่คือพ่อตัด
แม่นธรรมดา
ขั้นกายนี่ไปเลยครับ
ธรรมดาก็ โหย เขาไอ้เหมาแบบพวกส่งนอกเขาก็ตัด120นี่
อืม
เพราะว่าเนื้อมันสิ บ่ไอ้แก่แห้งแม่นบ่
ครับ
พอดีมันไปฮอดประเทศนอกมันสุก
อ๋อกลัวเขาสิส่งไปแต่ในเมืองไทยนี่90ได้บ่
90นี่เกือบสุก บ่มีไผตัดดอก90นั่น
บ่มีไผตัดดอก90นั่น
ที่เขาว่าตัดทุเรียนอ่อนนี่
ก็ตัดเปอร์เซ็นต์ต่ำติล่ะ
ครับ
บาดมันพลาดมามันก็ขาวเลยที่บาด
อืม
คันเฮาตัดเปอร์เซ็นต์นี่คือ85ขึ้นไปนี่
ครับ
ถึงสิพลาดมามันก็ยังเหลืองอยู่
อ๋อ แต่ถ้าตัดอ่อนๆนี่คือเบิ่งมือสมมุติว่าบ่ถึง120มื้อนี่เอาจัก100มื้อนี่ มีโอกาสอ่อนหลายบ่ครับ
โอ้ย
ว่า
ผมบ่เคยตัดดอกอันคันร้อยนี่
บ่ เออ
ผมสิ
สมมุติว่าไอ้หมีสมมุติว่ามาเบิ่งนี่เขาบ่ได้บอกว่า ดอกบานมื้อใดนี่ไอ้หมีมาเห็นหน่วยนี่ไอ้หมีเบิ่งออกบ่ว่า
บ่ได้ถามเลย
บ่
บ่ได้ถามเลยบ่บ่ได้ถามเลยบ่
สังเกตจังไดครับบอกคร่าวๆเนี่ย
ก็เบิ่งผิวมันจังซี่เด้อ
เบิ่งผิวนี่ฮู้สีฮู้
ผิวเบิ่งร่องอู้หลายอย่าง
อ๋อ
ทุเรียนเรียนบ่จบ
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 นี่จังสิ
อุ้ยต้องรุ่นเดือนหน้า
บ่
ต้นนี่ก็มีอยู่2รุ่น
สองรุ่นแม่นบ่
3กับรุ่น นี่ละรุ่นสุดท้ายมันนี่รุ่นที่2
อันนี้รุ่น อ๋อ ดีใจนะครับมื้อนี้ผมได้มาพ้อปรมาจารย์เอิ้นว่าอาจารย์เลยแม่นบ่ แถวเฮานี่มีไอ้หมีผู้เดียว
ครับ
ที่รับตัดเนาะ กับแนะนำแหน่บัดเทื่อมีหลายๆคนอยากรู้จักบ่เคยเห็นนี่แนะนำไอ้หมีซื้อว่าจังไอ้หมีซื้อว่าจังไดครับซื้ออีหลี
อ่าฮะ วิชัยศรีหาบุตร
วิชัยศรีหาบุตรอยู่บ้านใดครับ
โนนปลาเล่าครับ
นนปลาเล่าโอ้มองหันแหล่งทุเรียนเลยเนาะ
ครับ
อำเภอ
อำเภอน้ำยืนเฮานี่แหละครับ
น้ำยืนจังหวัด
ครับ
อุบลราชธานี อยากโทรหาไอ้หมีโทรหาได้เบอร์ใดครับ
063
063
997
997
6109
6109นะครับค่าตัดนี่คิดจังไดครับไอ้
เพิ่นคิดเป็นกิโลละ
โอ้คิดเป็นกิโลคือค่าตัดนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับแล้วก็ให้คำปรึกษาได้นะครับการแต่งกิ่งการใส่ปุ๋ยอย่างนี้โทรหาไอ้หมีได้ <coughs> ครับขอบคุณหลายๆครับไอ้หมีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เกษตรพารวย เกษตรเกษตรพารวย อยากจนให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำกิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ลงทุนในพื้นดินมีกำไรเพิ่มพูน ตั้งกลุ่มแล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวมกันมา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา เอาไปเสนอพ่อค้าได้ราคาดีกว่าเดิม มีเงินอย่าหลงเพลินรีบใช้ อยากได้อะไรต้องชั่งใจให้ดี แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ดีๆ ซื้อเครื่องมือทำกิน รวยรวยรวยเกษตรพารวยเกษตรพารวย รวยรวยรวยเกษตรพารวยเกษตรพารวย บาสเลเตเกษตรพารวย การันตีแล้วว่าดีทำแล้วต้องรวย